ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการอาจารย์ออส สอนตัดผม KTO by Academy ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคนะครับมาดูการคัดมาดูแนวทางของการตัดในกึ่งของรองทรงหญิงนะครับว่าออสสมจิตดิสภักดีหรือ KTO by Academy เราตัดอย่างไรนะครับพอยแรกจุดแรกนะครับออสมีการนำพาหรือการคัดในการตัดในส่วนของโซนของซีกด้านหลังแน่นอนนะครับการไล่ขอบปลายชายแนวโดยการใช้หวีบางกดให้แนบนะครับหรือปลายกระดกนะครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะครับเป็นการนำพาเป็นการที่ออสสมจิตดิสภักดีหรือ KTO Academy นะครับเอารูปแบบของการคัดหรือการตัดในแนวกึ่งของรองทรงหรือเป็นรองทรงหญิงนะครับมา apply มาดัดแปลงให้เพื่อนให้น้องนะครับตลอดจนสายวิชาชีพเราไปคู่ๆกันนะครับความหมายก็คือขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลังแน่นอนนะครับในลักษณะของด้านจรออสใช้เป็น clipper หรือปัตเตเลียนสร้างกรอบปลายชายแนวออกไม้มองถึงความจุดเด่นหรือลักษณะของความผิวหวานนะครับการทำงานในรูปแบบงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของ lady หรือเป็นลักษณะ barber and lady เนี่ยออสเอาแนวทางของงานเรียนรู้ในลักษณะของงานเสริมสร้างมา apply มาดัดแปลงให้เพื่อนให้น้องนะครับตลอดจนสายวิชาชีพเราไปคู่ๆกันนะครับจากจุดแรกหรือการคัดหรือการตัดในโซนของซีกด้านหลังหรือการสร้างความทุยโดยการใช้หวีบางกดให้แนบสร้างกรอบปลายแนวในกึ่งของพีระมิดเพื่อให้ช่วงส่วนของ crown area back part โครงสร้างศีระหรือศีรษะเขาออกมาได้ดูหัวทุยอย่างที่เห็นนี้นะครับขอบลายแนวการเล่นลักษณะของการใจเป็นตัว clipper ในเป็นนะครับว่าเป็นลักษณะของการเบิ้ลหรือการไล่ลักษณะแนวของทรงเนี่ยอันนี้เป็นเทคนิคใหม่นะครับที่ออสได้มีโอกาสไปศึกษาเรียนรู้จากอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีแล้วเราก็มา apply นะครับเอาแนวทางการคัดงานตัดในกึ่งของหญิงกับชายนะครับมาประยุกต์หรือมา apply มาดัดแปลงนะหรือมา mix รวมกันนะครับเพื่อให้การทำงานเราลุล่วงไปลักษณะของการได้ดีนะครับส่วนการลักษณะของด้านจรแน่นอนนะครับขอบลายชายแนวหรือลักษณะของจรออสใช้เป็น clipper ตกแต่งหรือการดีไซน์ออกไม้มองถึงความโดดเด่นส่วน crown area back part โครงสร้างสีละลายแนวในโซนของซีกด้านบนเราหวีกรอบลายชายแนวไว้โซนของซีกด้านหน้าไล่มาอยู่ในตัว center หรือกึ่งกลางนะครับสุดท้ายเรามาจบโดยการเทคนิคของการ blow การไดการจัดเซตการจัดทรงในสไตล์ KTO by Academy ครับวันนี้นะครับผมออสสมจิตดิษภักดีนะครับแผน4ช่องทางความหมายก็คือ1 TikTok เพียงท่าน add นะครับ A กลมครับ SOMJIT นะครับออสสมจิตหรือออสดิษภักดีนะครับทางช่อง TikTok เพียงท่าน add นะครับท่านก็สามารถศึกษาเรียนนะครับตัดผมหญิงตัดผมชายได้ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆอาจจะเป็นงานลักษณะของงานแข่งหรือลักษณะของงานเรียนรู้หรือลักษณะในและต่างประเทศที่ออสมีโอกาสศึกษาเรียนรู้นะครับจากลักษณะของจิงเกิลหรือเป็นยินวีดีฟรอสนะครับหรือเป็นลักษณะของนะครับอารันอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับหรือเป็นมอริสนะครับหรือเป็นลักษณะของการ ที่ apply ในลักษณะของเป็นลักษณะของไมเคิลแอนด์จอห์นสันนะครับ อันนี้ก็คือหลักการของการเรียนรู้หรือการเอาแนวทางของการ cut ในการตัดในแนวนะครับของต่างประเทศมา apply มาดัดแปลงมาลงทางช่อง Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube แน่นอนนะครับออสมีการ pan ไปทางช่องอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชน หลาย ๆ ท่านชอบงานแข่งหรือหลายท่านชอบงานโชว์ หลาย ๆ ท่านชอบงานในลักษณะ bridal makeup อาจจะเป็นแต่งหน้าเกล้าผม ตลอดจนถึงงาน hairpiece ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปทางช่อง YouTube ได้หรือทางช่องอาจารย์ใหญ่ ส่วนหลาย ๆ ท่านที่ชอบงานผมชายแน่นอนนะครับ ทุกวันเสาร์อาจารย์ใหญ่ก็พาออกตัดหน่วย ก็ความหมายก็คือออกตัดผมนอกสถานที่ท่านได้มีโอกาสศึกษานะครับ เรียนรู้ตัดผมจริง ๆ หรือตัดผมกับผมชายจริง ๆ ท่านก็มีโอกาสพัฒนาหรือก้าวสู่จากความสำเร็จนะครับ ทางช่องอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชน ส่วนนะครับทางช่องเรียวแน่นอนนะครับ แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารรูปแบบต่างๆนะครับ มีการ present หรืองาน content ออกมาทางช่องเรียวนะครับ หลาย ๆ ท่านที่ชอบงานลักษณะ present หรืองาน content หรือท่านมีความถนัดมีความสามารถในแขนงสายวิชาไหนท่านก็สามารถ present ได้ทางช่อง